สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้เป็นวัน อีกหนึ่งวันที่ผมลืม <laughs> บันทึกวิดีโอแล้วก็ ถึงประมาณตีสองแล้วจะบันทึก ก่อนจะเข้านอน นะครับ ก็น่าจะวันนี้ ทำสั้นๆเร็วๆนะครับ โอเคเออเดี๋ยวว่าจะพูดเกี่ยวกับอะไรไม่รู้วันนี้เป็นวันที่ ค่อนข้างยุ่ง ครับ ยุ่งหรือยุ่ง ยุ่ง busy ก็ไม่มีเวลาทำ วิดีโอนี้แล้วก็ ยังไม่ทำ flashcard วันนี้ด้วยก็แปลว่าพรุ่งนี้ต้องทำ ถ้าอยากทัน กับแผน สำหรับวิธีเรียนในการ flashcard ถ้าไม่ทำวันนี้ต้องทำ สองเท่าพรุ่งนี้ ก็ จะเสียเวลา เสียเวลาเยอะพรุ่งนี้ถ้าต้องทำ ก็ต้องถ้าต้องทำสองเท่า นะครับเพราะว่า ในหนึ่งวันส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ทำ flashcard ก็ ถ้าต้องทำสองเท่าพรุ่งนี้จะเป็นประมาณ สองชั่วโมง เยอะแล้วหรือเปล่า เยอะมากก็ต้อง คิดก่อนว่าจะเห็นก่อนว่าจะเป็น งานทำได้ไหมไม่รู้ โอเคน่าจะพอแล้วนะครับสั้นๆเร็วๆวันนี้นะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอ ของผมครับ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณ ในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ